MG ZS รุ่น D Plus และรุ่น X Plus มีอะไรต่างกันบ้าง เดี๋ยววันนี้บิ๊บมาสรุปให้ฟังกันค่ะ สวัสดีค่ะ บิ๊บจาก MG เชียงใหม่นะคะ วันนี้บิ๊บจะมาบอกความแตกต่างระหว่าง MG ZS รุ่น D Plus คันสีบรอนซ์เงินคันนี้เลยค่ะ และรุ่น X Plus คันสีขาวคันนี้นะคะ ว่ามีอะไรต่างกันบ้าง ปัจจัยหลักๆเลยนะคะ ที่ทำให้ลูกค้าตัดสินใจซื้อนะคะ ก็คงจะเป็นหลังคาสลูปที่มีมาให้ในรุ่น X Plus ค่ะ ส่วนรุ่น D Plus นะคะ จะไม่มีหลังคาสลูปมาให้ค่ะ ลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่ชอบหลังคาสลูปบิ๊บแนะนำเป็นรุ่น X Plus เลยค่ะ ส่วนคนที่ไม่ชอบหลังคาสลูปแนะนำเป็นรุ่น D Plus ก็เพียงพอแล้วค่ะ ส่วนรายละเอียดอื่นๆนะคะ ที่ไม่ได้ต่างกันมากนักนะคะ เดี๋ยวบิ๊บเล่าให้ฟังว่ามีอะไรต่างกันบ้างค่ะ ในส่วนของด้านหน้านะคะ จะเห็นว่าดีไซน์ของทั้ง 2 รุ่นนะคะ เหมือนกันหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้าที่มีขนาดใหญ่ มาพร้อมกับโลโก้ MG ที่อยู่ตรงกลางค่ะ ถัดมาในส่วนของไฟนะคะ จะเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ LED ค่ะ มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light และไฟตัดหมอกเหมือนกันทั้ง 2 รุ่นเลยค่ะ แต่รุ่น X Plus นะคะ จะพิเศษกว่าหน่อยก็คือจะมีระบบเปิดปิดไฟหน้าแบบอัตโนมัติให้ค่ะ ถัดมาในส่วนของที่ปัดน้ำฝนของทั้ง 2 รุ่นนะคะ จะเป็นแบบตั้งค่าเวลาหน่วงให้ทั้ง 2 รุ่นเลยค่ะ ส่วนรุ่น X Plus นะคะ จะมีแบบอัตโนมัติให้ด้วยค่ะ ในส่วนของด้านข้างนะคะ ดีไซน์ค่อนข้างจะเหมือนกันทุกอย่างเลยค่ะ แต่ที่ต่างกันอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะ ก็จะเป็นลายล้อแม็กค่ะ ซึ่งตัว X Plus ของเรานะคะ จะเป็นล้อแม็กสี two-tone ขอบ 17 ค่ะ เป็นยางของโยโกฮาม่าค่ะ หน้ายางอยู่ที่ 215/55 R17 ค่ะ และมีระบบตรวจเช็คลมยางหรือ TPMS มาให้ทั้ง 4 ล้อเลยค่ะ ในส่วนของล้อแม็กรุ่น D Plus นะคะ จะเป็นสีเงินนะคะ ยางเป็นของ Maxxis ค่ะ หน้ายางอยู่ที่ 215/60 R16 ค่ะ ซึ่งรุ่นนี้นะคะจะไม่มีระบบตรวจเช็คลมยางมาให้ค่ะ ถัดมานะคะในส่วนของกระจกมองข้างค่ะ จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ทั้ง 2 รุ่นเลย และสามารถพับและปรับไฟฟ้าได้ด้วยค่ะ มีไฟเลี้ยวด้านข้างมาให้ด้วยนะคะ และพิเศษหน่อยนะคะ ก็จะเป็นรุ่น X Plus ค่ะ จะมีกล้องมองรอบคัน 360 องศามาให้ด้วยค่ะ ซึ่งรุ่น D Plus ของเรานะคะ จะเป็นแค่กล้องมองหลังให้ค่ะ ถัดมานะคะในส่วนของมือจับค่ะ จะเป็นแบบโครเมียมเลยนะคะ มาพร้อมกับปุ่ม Keyless Entry ให้ด้วยค่ะ เป็นแบบนี้ทั้ง 2 รุ่นเลยนะคะ ในส่วนของราวหลังคานะคะ มีมาให้ทั้ง 2 รุ่นเลยค่ะ เป็นราวหลังคาสแตนเลสแบบนี้เลยค่ะ ซึ่งรองรับน้ำหนักได้ประมาณ 50 กิโลกรัมค่ะ ในส่วนของด้านท้ายนะคะ จะเหมือนกันทั้ง 2 รุ่นเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเสาอากาศแบบครีบฉลามค่ะ ไฟเบรกดวงที่ 3 ไล่ฝ้าหลังนะคะ มาพร้อมกับที่ปัดน้ำฝนและที่ฉีดน้ำในตัวเลยค่ะ ไฟท้ายเป็นแบบ LED มีไฟตัดหมอกด้านหลังนะคะ และมีเซ็นเซอร์มาให้ 3 จุดพร้อมกับกล้องมองหลังด้วยค่ะ ด้านในนะคะ ตกแต่งด้วยวัสดุแบบ soft touch สี two-tone น้ำตาลคาดดำค่ะ ทั้งคอนโซลด้านหน้าและตัวเบาะเองของทั้ง 2 รุ่นเลยนะคะ แต่ที่จะต่างกันนะคะ ก็จะเป็นเบาะด้านคนขับค่ะ รุ่น X Plus นะคะ จะเป็นเบาะปรับแบบไฟฟ้าค่ะ และรุ่น D Plus นะคะ จะเป็นเบาะปรับแบบ manual ค่ะ ทั้ง 2 รุ่นนะคะ สามารถปรับได้ถึง 6 ทิศทางเลยค่ะ และที่ต่างกันอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของม่านถุงลมค่ะ รุ่น D Plus นะคะ มีม่านถุงลมให้ 4 ใบค่ะ
คือถุงลมด้านหน้าและด้านข้าง ส่วนรุ่น X Plus จะมีเพิ่มขึ้นมาอีก 2 ใบ คือม่านถุงลม รวมเป็น 6 ใบค่ะ
ในส่วนอื่นๆนะคะ ก็คือจะเหมือนกันหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหน้าปัดดิจิตอลค่ะ และเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ ซึ่งสามารถควบคุมเครื่องเสียงได้จากปุ่มตรงพวงมาลัยเลยค่ะ และทั้ง 2 รุ่นนะคะ ก็จะมี cruise control ให้ทั้ง 2 รุ่นเลยค่ะ หน้าจอตรงกลางนะคะ เป็นหน้าจอ touch screen ขนาด 10 นิ้วมาพร้อมกับระบบ iSmart ค่ะ ซึ่งสามารถสั่งการด้วยเสียงภาษาไทย และสั่งการผ่านแอปพลิเคชันในมือถือได้ด้วยค่ะ ระบบแอร์นะคะ เป็นแอร์แบบดิจิตอลสามารถสั่งการด้วยเสียง และสั่งการจากหน้าจอตรงกลางได้เช่นกันค่ะ เกียร์นะคะ เป็นเกียร์ CVT 8 speed มาพร้อมกับ Manual Mode ค่ะ เบรกมือของเรานะคะ เป็นเบรกมือไฟฟ้านะคะ มาพร้อมกับ auto brake hold ค่ะ เหมือนกันทั้ง 2 รุ่นเลยนะคะ สรุปความแตกต่างของทั้ง 2 รุ่นนะคะ มีด้วยกัน 8 อย่าง 1. หลังคาซันรูฟค่ะ 2. ระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ 3. ระบบปัดน้ำฝนอัตโนมัติ 4. ล้อแม็ก 5. ระบบตรวจเช็คลมยางหรือ TPMS 6. กล้องมองรอบคัน 360 องศา 7. เบาะคนขับปรับไฟฟ้า และ 8 ม่านถุงลมนิรภัยค่ะ ราคาจำหน่ายของทั้ง 2 รุ่นนะคะ รุ่น D Plus จำหน่ายอยู่ที่ 739,000 บาทค่ะ และรุ่น X Plus จำหน่ายอยู่ที่ 799,000 บาทค่ะ ซึ่งทั้ง 2 รุ่นนะคะ ราคาต่างกันอยู่ที่ 60,000 บาทค่ะ และอย่างที่บิ๊บบอกไปนะคะ ว่าคนที่ชอบหลังคาซันรูฟแนะนำเป็นรุ่น X Plus เลยค่ะ ถ้าคนที่ไม่ชอบหลังคาซันรูฟแนะนำเป็นรุ่น D Plus ค่ะ เพราะว่าความต่างส่วนอื่น ๆ ของทั้ง 2 รุ่นนะคะ ไม่ได้ต่างกันมากนักค่ะ สำหรับวันนี้นะคะบิ๊บขอฝากช่อง Bank MG เชียงใหม่ไว้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่อง Bank MG เชียงใหม่ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ